สวัสดีค่ะชื่อติ้งนะคะ อายุประมาณ50 55 56ค่ะ
ทำอาชีพอะไรนะครับ
แม่บ้านค่ะ
แล้วลองเล่าอาการป่วยให้ฟังหน่อยครับ
คือเป็นลื่นล้มนะคะ แล้วก็ปวดสะโพกร้าวลงขา ก็เลยไปนวด ทีนี้มันไม่หายก็เลยไปฉีดยากับหมอที่คลินิก ไปฉีดแต่ละที่แต่ละครั้งก็อยู่ได้ประมาณ 5 หรือ 6 วัน อาการมันก็ปวดเหมือนเดิม ลองไปหาหมอดูเอ็กซเรย์ดู หมอก็เลยทำ MRI ให้ MRI ออกมาก็คือกระดูกทับเส้นประสาทยุบไปประมาณข้อมือนึงคุณหมอบอกว่ามีอยู่2วิธีคือบล็อกกับผ่า ก็เลยเข้าไปตัดสินใจผ่า
หลังผ่าแล้วอาการดีขึ้นเยอะไหมครับ
หลังผ่าก็อาการก็ตรงที่มันเป็นสะโพกร้าวลงขานี่ก็หายไป แต่ทีนี้มันมาปวดตรงน่อง ก็เลยกินตัวนี้ดูหมดขวดหนึ่ง กินอยู่ 2-3 วันแรกก็ปวดมาก เลยก็ทานไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะหายเองอะไรเงี้ย ก็เลยทานไปทานไป มันก็ลืมไปเลยอาการปวด ก็คิดว่าตัวนี้ก็คงจะตอบโจทย์ได้ ออฟเตอร์ไลท์ค่ะ ถ้าใครเป็นปวดเส้นปวดเอ็นก็อยากลองก็ลองดูนะคะ เพื่อมันจะหาย